เป็นอะไรไปวิชัย ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยนะ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจเหรอ
<sighs> ก็เรื่องเจ้าตั้มน่ะสิพา เมื่อคืนผมนั่งช่วยลูกทำการบ้านรายงานวิชาสังคม ให้ไปหาข้อมูลเรื่องอ่าอะไรนะ บทบาทขององค์กรระหว่างประเทศที่มีต่อประเทศไทย โอ้โหพา เด็กป .หก นะ เนื้อหาซับซ้อนมาก สุดท้ายกลายเป็นว่าผมต้องไปหาข้อมูลในเน็ต แล้วมาเรียบเรียงให้ลูกจดตามอยู่ดี
เข้าใจเลย ปัญหานี้มันคลาสสิกมากเลยนะวิชัย การบ้านที่เน้นปริมาณไม่ได้เน้นกระบวนการคิด เด็กไม่ได้เรียนรู้ที่จะตั้งคำถาม หรือค้นคว้าด้วยตัวเองจริง ๆ สุดท้ายก็กลายเป็นภาระของผู้ปกครองไป
นั่นแหละที่ผมกังวล คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการบ้านนะ แต่มันสะท้อนภาพรวมทั้งหมดเลย ทุกวันนี้ลูกผมกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องไปเรียนพิเศษต่อ เสาร์อาทิตย์ก็มีเรียนเสริมอีก ผมรู้สึกว่าลูกไม่ได้เรียนรู้ แต่กำลังท่องจำเพื่อไปสอบแข่งขันกันอย่างเดียวเลย ความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์ที่ต้องใช้ในการทำงานจริง ๆ แทบไม่ถูกพูดถึงในห้องเรียน
ในฐานะที่เคยเป็นครูมาก่อน ฉันพูดได้เลยว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจริง ๆ นะวิชัย ครูเองก็เหนื่อยมาก ภาระงานเอกสารเยอะมาก การประเมินต่างๆ ที่ไม่สะท้อนผลลัพธ์ที่แท้จริงของเด็ก หลักสูตรที่อัดแน่นแต่ผิวเผิน เปลี่ยนรัฐมนตรีทีนโยบายก็เปลี่ยนที ความต่อเนื่องไม่มีเลย ครูดีๆ หลายคนหมดไฟไปกับระบบแบบนี้
แล้วเรื่องความเหลื่อมล้ำอีกละพา โรงเรียนในเมืองกับโรงเรียนต่างอำเภอ คุณภาพต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะ เพื่อนผมที่อยู่ต่างจังหวัดบ่นให้ฟังว่า ครูขาดแคลน สื่อการสอนก็ไม่พร้อม เด็กที่นั่นจะมีโอกาสสู้กับเด็กในกรุงเทพได้ยังไง มันเหมือนเรากำลังสร้างพลเมืองสองมาตรฐานตั้งแต่ในระบบการศึกษาเลย
ถูกต้องที่สุด ผลคะแนนพิซซ่าของเด็กไทยที่ออกมาล่าสุดก็สะท้อนเรื่องนี้ชัดเจนนะ คะแนนเราตกลงในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มันแสดงให้เห็นว่าคุณภาพการศึกษาพื้นฐานของเรามีปัญหาจริง ๆ เรากำลังตามหลังประเทศเพื่อนบ้านหลาย ๆ ประเทศแล้วด้วยซ้ำ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีพา ผมมองหน้าลูกแล้วก็ใจหายนะ อนาคตของเขาจะเป็นยังไงถ้าพื้นฐานไม่แน่นพอ
มันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะวิชัย ต้องเริ่มจากทัศนคติของทุกฝ่ายเลย ผู้ใหญ่ในกระทรวงต้องวางนโยบายระยะยาวที่ชัดเจน ไม่ใช่แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆ ต้องลดภาระงานที่ไม่จำเป็นของครู คืนครูสู่ห้องเรียน ทำให้ครูมีเวลาพัฒนาการสอน และใส่ใจเด็กได้เต็มที่
หลักสูตรก็ต้องปรับใช่ไหม
ใช่นอนค่ะ ต้องทบทวนหลักสูตรครั้งใหญ่เลย เลิกเน้นการท่องจำ แต่หันมาส่งเสริมทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงการกระจายอำนาจและงบประมาณให้โรงเรียนในแต่ละพื้นที่ จัดการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของตัวเองได้มากขึ้น
ฟังดูก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความร่วมมือจากหลายฝ่ายจริง ๆ นะพา
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ สังคมและผู้ปกครองอย่างเราก็ต้องเปลี่ยนมุมมองด้วยนะ เลิกยึดติดกับเกรดเฉลี่ยหรือการต้องเข้าโรงเรียนดัง ๆ ให้ได้ แต่หันมาให้ความสำคัญว่า ลูกของเราเรียนรู้อย่างมีความสุขไหม เขาค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบหรือยัง การศึกษาควรจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เขาค้นพบศักยภาพของตัวเอง ไม่ใช่เครื่องจักรที่ผลิตคนที่คิดเหมือนเหมือนกันออกมา
ขอบคุณนะพาที่คุยด้วย พอได้ระบายแล้วก็รู้สึกดีขึ้น อย่างน้อยก็รู้ว่ามีคนเห็นปัญหาและคิดเหมือนกันกับเรา
ไม่เป็นไรหรอกวิชัย เพราะนี่คืออนาคตของลูกหลานเราทุกคนเลยนะ คืออนาคตของประเทศเราเลย ถ้าฐานไม่แข็งแรง ตึกทั้งหลังก็อยู่ไม่ได้หรอกจริงไหม